นี่
ไม่ต้องเปิดก็ได้
เดี๋ยวมันบ่เห็นเขาตัดใส่ใส่พุงกู มึงยังให้เห็นนี่ มา
พอแล้วมันไล่กู้ได้จริงๆมันก็บ่จบแม่นบ่พี่น้องให้ก็คือให้แม่นบ่พี่น้อง
เออ ก็นั่นเลยหายหายไปจังทีแล้วนี่ เย้ได้หัวจะใส่ออก
ขอ1,000พี่น้องเอ้ยเงิน1,000นี่โอ้ค่านมลูก กินได้เป็นครึ่งเดือนมาได้พี่น้อง
ป้าเจ้ากันยังไงเอาไว้ซะ กาจิปานนั่นไงกูก็เอามาลงแล้ว
เอาเงินให้เราซื้อข้าวกินระหว่างที่เฮ็ดงานไว้ได้เลย
มันหายยี่ๆแล้วมันจะได้นะ ข้าเจ้าวันไหนมันจะถอด
เอ้ยเอาไปสิ
แต่มันก็ดึงเก่งเหลือเกินนึกว่าไอ้หลาน
ปล่อย
ทรพี
ขอจน ต้องจากจนบ้านนา ต้องจากมารดาเข้ามาเย็บผ้า อยู่เมืองสวรรค์
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายหมดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้าพี่น้องคนเก่าคนเดิมพี่น้อง ถึงมื้อนี้สาวน้อยสิไปเยี่ยมป้า ที่เราผ่าตัดมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะเนื้องอกนะพี่น้อง ถึงเราออกจากโรงพยาบาลแล้วสาวน้อยสิไปเยี่ยมเราอยู่ห้องมื้อนี้ สิไปกับสาวเตี้ยสาวเตี้ย สวัสดีพี่น้องสาวเตี้ยยายให้เด้อจ้า เอาไปกันเลยพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องฮ้อนฮ้อนแท้ฮ้อนว่าใช่ไหมให้พี่น้องเบิ่งเลยแดดนี่พี่น้องเห็นบ่ แดดเปรี้ยงๆมาย่างไปก็สิสุกเลยล่ะพี่น้อง พี่น้องเอาไปพ้อกันอยู่พุ่นเลยเนาะ เดี๋ยวสิซื้อโจ๊กร้านนี้พี่น้องไปฝากเราถุงหนึ่ง โจ๊ก สาวเตี้ยกำลังถ่าเอาพี่น้องจ่ายเงินซื้อไปฝากเรา ได้แล้วจ้าจักเราพายกระต่ายสิไปใส่แล้วที่ไปหาเห็ดบ่ <laughs> เบิ่งดูในกระต่ายจะมีหยัง เอามือออก กระต่ายเรามีน้ำปั่นพี่น้องมีปังเย็นเอาไปฝากเขา อ่ะพาย ใส่ไปเลยเออพาย อ่ะหับเงินเร็ว ขอบคุณค่ะเงินพ่อฉัน
ไปหาเห็ด ไปหาหน่อไม้ ฝรั่งหัวแดง ฝรั่งปลอม หัวดำหัวแดงเนี่ย
น้องตอนนี้เราก็มาฮอดหน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ หน้าบ้านที่ป้าสาวน้อยอยู่ แต่ว่าประตูล็อกพี่น้องเข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้สาวเตี้ยเฮ็ดจังไดเข้าบ่ได้ ปีน <laughs> นี่นะปีนขึ้นพูนอยู่ชั้น 4เบิ่ง ไปเบิ่งในพี่น้องแดด ความแดดเบิ่งในพี่น้อง เอาซีนมาตากกระซุกด้วยนี่ เห็นมันแดดแห้งพี่น้องเอ้ย เบิ่งตะเวน เห็นบ่พี่น้อง ตะเวนตะเวนแดดแห้งโพด บ่ไหว แดดฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย ปีนี้จะเป็นทั้งแดดทั้งฮ้อนประเทศไทย
หนาวก็หนาวแบบหนาวแห้งบ่เคย
อยู่บ้านจัง
เดี๋ยวสาวน้อยโทรหาแฟนสาวน้อยให้เลามาเปิดตู้ให้ เพราะว่า เขาล็อกประตูจากข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าปุ๊ดหนึ่งเดี๋ยวเรากำลังมาอยู่ใน
ชั่วตาย มาแต่จักโมงมาง่วงนอน
3 โมง
เออ แล้วคือบ่ซักผ้าล่ะ
ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในบ้านพี่น้อง เมื่อกี้ให้แฟนมาเปิดประตูให้ เครื่องซักผ้า เครื่องมือพัฒนาเครื่องซักผ้า นี่คือ ห้องน้ำคนงานพี่น้อง ที่สกปรกแน่นอนพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปขึ้นไปเบิ่ง
เราบ่อยู่พี่น้องเราไปโรงพยาบาลเราไปล้างแผล แล้วเรามาแวะอยู่ ร้านของเก่าเดี๋ยวไปหาเราอยู่ร้านพี่น้อง
อ้าว
มันเดินไม่ได้แต่หาย
เพื่อนเพื่อนดูสิ
อย่ามาถ่ายรูปกูอีก กูบอกว่าอย่าถ่าย
พี่น้องเบิ่งแน่พี่น้อง ลาวอุ้มท้องอยู่ สวัสดี FC ข่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเหรอ
เจ้าชื่อหยัง ชื่อพร สวัสดีค่ะป้า
มารับตังค์ไว้นะ
จ้า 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 นี่พี่น้อง หากะมาแต่เฮ็ดหยังเกาะ ตัดไหมบ่ หากะมาแต่ตัดไหมพี่น้อง แล้วถืกหยิบปานหยิบกระสอบพี่น้องเอ้ย จังแม่น
มึงอย่าเอากูไปสัมภาษณ์เลยนะ ขอร้อง
ปานหยิบกระสอบแม่แบบ <laughs> ปานหยิบกระสอบป่านนะพี่น้อง หยิบคนเนี่ยแท้ ก็หยิบกันจังซี่วะ หยิบให้ดีๆ กะบ่เนาะ เสียเงินก็ตั้งแพงแหม เบิ่งแน่พี่น้อง ย่างก็ค่อยๆ แหม ยังบ่ได้สิฮอด เพราะว่าคันฮอดห้องนี่ข่อยสุกก่อนแล้วนี่ มันแดดแฮงแหม แดดกะดอกกะเดี้ยพี่น้อง แดดอีหลีอีหลอ โอ้ย เมื่อยเด้ อ้าว พี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดห้องแล้วเนี่ย เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วเปิดตู้เย็น เอามาดูสิ ตู้เย็นจะมีหยัง เบิ่งดูเตี้ย
มีหน่อไม้นะ
เพิ่นว่าเอื้อยเพิ่นฝากของมาให้พี่น้อง สาวน้อยก็สิมาเอาเมือกิน เฮามาเยี่ยมเพิ่นเนาะ บ่ได้มาฟรีๆ
มีหน่อไม้ เออ สองถุง
นี่พี่น้อง หน่อไม้ถง แหม คือเหลืองอ๋อยเองเนี่ย
ก็เขาลวกก็ต้อง
มันรอดไหมเนี่ย
มันบ่เปรี้ยวดอกนะ เอาถุงใหม่ด้วย
เหลืองอ๋อยอ่ะ มันรอดไหมเนี่ย
หน่อไม้ต้ม
อ่ะ
ใส่ เออ เอาไปใส่
อันนี้แมงจักจั่นพี่น้อง
โอ้ย
ทำแมงจักจั่น แล้วก็มีเขียดทอด มาเบิ่งเขียดทอดดู พี่น้อง นี่เขียดทอด
ขนาดเขียดทอดก็ยังให้หมู
พอแล้ววะ ผึ้งดูเตี้ย เขาบ่เห็นเขียดทอดนะ ผึ้ง ผึ้งนี่
ผึ้งยัง ผึ้งกระโปรงบ่
นี่พี่น้อง อันนี้จักจั่นที่มันฮ้อง แงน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 
ต่อ
อันนี้เขียดทอดพี่น้อง ฝากมาจากบ้านพี่น้องเอ้ย นี่ เขียด
ของฝากจากลาวก่อน
ของฝากจาก สปป.ลาว อีกแล้วจ้าพี่น้อง เออ เอาแจ่วปลาแดกมาดูเตี้ย แจ่วปลาแดกมาให้เพิ่นเบิ่งหน่อย แกะเตี้ย แกะเตี้ย นี่พี่น้อง
ปลาแดกตอนต้องหมกแน่ค่ะ
อ๋อ พี่น้องนี่ อันนี้คือแจ่วปลาแดกพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ปลาร้านะพี่น้อง เป็นตอนๆ เลยนี่ ว่าจ้ำข้าวเหนียวเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ คือสิคักเนาะ
ยังไงน้ำมันเทใส่กะละมัง
เนี่ย
เออ เท
เขาบ่ได้แกะดอกพี่น้อง แล้วกินมันสิแห้ง บ่ได้แกะให้เบิ่ง
ดอก นี่มันลงหมด บ่ เอาน้ำเทใส่กะละมังแล้วล้างมือ บ่ต้องเทออกนะ
แต่ว่าอยู่นี่ก็เย็นดีพี่น้อง เพราะว่าอยู่เทิงดาดฟ้าพี่น้อง ก็แบบลมมันก็สิแบบเข้าเนาะ ลมว่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ลมว่อยๆ
เค็มนะแม่ก็ดูน้ำเค็ม
พี่น้องอันนั้นมันคือหนังเข้มเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายเบิ่ง อันนี้หนังเข้มนี่พี่น้อง โอ้มันบ่โฟกัสไหม
ถ่ายเอาเสือผ้ากูตัวนี้
นี่พี่น้องเห็นบ่หนังเข้ม ฝากมาแต่บ้านพี่น้อง
เอานกเอายายจำซี
อันนี้คือหนังเข้มที่ฝากมาจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวน้อยก็อยู่ เทิงชั้น 4ดาดฟ้าห้องเราอยู่เทิงชั้น
ข้างในข่วง
4 นี่คนไข้ หากะมาแต่ตัดไหมพี่น้อง
จะให้กระเบิงบ่กูจะเปิดให้เบิง
บ่
เปิดเธอนี่
ฮะไม่ต้องเปิดก็ได้
เดี๋ยวมันบ่เห็นเขาตัดใส่พุงกู มึงยังให้เห็นนี่ มา
พอแล้วมันจะอนาจาร
อันอาจารย์มองได้กูก็ปิดอยู่ไดเห็นไหมมันมีพลาสเตอร์ไว้นี่ นี่กูยังให้เขาเบิงน้ำกู
บ่
เบิงเถอะ
บ่ ซ้ำนี่ก็พอละ
บ่มีหยังสิเสียอะไรล่ะ
เออ ว่าห้องเบอร์ 21ป้าที่ตายไปวังเดือนที่แล้วพี่น้องแล้วอยู่ห้องนี้
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตายนะเขาไปเห็นงาน มันเขายายสมศรีมันหายายสมศรี
เหรอ
มันหายมันบอกว่าไพ่บอกว่าข่อยตาย ข่อยไปเห็นงานเดือนหนึ่งที่มึงรู้ว่าเรื่องผู้สาวมันจะเอามีดอิโต้ไปฟันคอ มันโมโห มันบอกว่าจะว่า อันนี้ ผัวไอ้อ้อยมันกินไปเลยแล้วไปว่าชูมันยาผู้สาวหายมันฟังไว้มันได้ยิน มันโมโหมันแบบคนตายใหม่อะนะ ปวดว่า
ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้เมื่อยเด้
น้อยยัง ไม่ว่าแล้วกลัวร้ายกว่า
เมื่อยเว้าละ สิกลับแล้วพี่น้องตอนนี้ก็3 โมงพอดีพี่น้องกลับฮอดบ้านประมาณ4 โมงเฮ็ดงานเลยเพราะว่า เมื่อยเลยขาดอยู่น้ำเรา รำคาญ
ขนาดมาเยี่ยมกูไม่อยู่ในกูเป็นกูให้รำคาญเปล่ามึงมารำคาญกูอีก
จักว่าวอีหยัง ยังมาขอเงินข่อยอีกพี่น้องเราเห็นเงินข่อยหลายบอก พอไม่ได้มีปานนั้นเลย
เวลาเห็นงานอะไรก็ขอเวลาซูมาใหม่กูยังให้ซู
โอ้ยอย่ามาทวง
นั่นเห็นไหมทวงสนาสปอ
เขาไม่ได้มาทวงกันแบบสิน้องพี่น้องอย่ามาทวงกันเมื่อที่แล้วที่จบจักเถื่อบอกเอามาทวงกันแบบสิ
บ่มีมือเจ้า
มันมึงได้ได้แต่มันมึงได้กู้ได้จริงๆมันก็บ่จบแม่นบ่พี่น้องให้แล้วก็คือให้แม่นบ่พี่น้อง
ก็นั่นเลยหายหายไปจำจีแล้วนี่ เย้ได้หัวเดี๋ยวใส่ออก
ขอ1,000พี่น้องเอ้ยเงิน1,000นี่โอ้ค่านมลูก กินได้เป็นครึ่งเดือนมาได้พี่น้อง
ป้าต้องกันจะเอาไว้ซะ กาสิปานนั่นไงกูก็เอามาลงแล้ว ไม่ใหญ่หัวเถอะ
ต้องถ่ายรูป เอาเงินให้เราซื้อข้าวกินระหว่างที่เฮ็ดงานไว้ได้
มันหายยี่ๆแล้วมันจะได้นะ ถ้าจับมันมันจะถอด
เอ้ยเอาไปสิ
แต่มันก็ดึงเก่งเหลือเกินนึกว่าไอ้หลาน
ปล่อย
ไอ้หลานทรพี ไอ้หลานทรพี
เอาพี่น้องสิกลับแล้ว ค่ำแล้วพี่น้องเนาะก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสุขุทุกคนเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โชคดี
Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เห็นคลิปต่อไป สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะบ๊ายบาย